แต่ถ้าเธอหูแล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เฮาเลิกบ่ได้ ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหัก ศีลข้อสามเคยท่องอยู่บ่ ละอายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหัก อยากขอแค่ฉันได้หัก
อันนี้รุ่นที่ใบตอนนี้มีโปรโมชั่น
บ่
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ถ้าเป็นแบตธรรมดา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ถ้าเป็นแบตลิเธียม หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทครับ ตอนนี้กำลังโปรโมชั่นเลย ถ้าผู้ใดสนใจก็ มาสั่งซื้อมาจองได้เลยครับ สี่แยกหนองหอยข้างๆกับเฮาเน่คาเฟ่ครับผม เปิด แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเช้าครับ ปิดทุกวันอาทิตย์ครับผม หรือโทร ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง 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 เจ็ด หนึ่ง สี่ ครับผม
มีใจ ถ้าฉันลืม
บอแบบอีเลยอะ
บอยอ่ะ เออ